สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่กตรีจะมาทำแกงหอยขม นะคะ อันนี้เป็นหอยขมที่เรา ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ นะครั้งแรกก็ต้มลงไปนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วใส่หอยลงไปนะคะ วันนี้เราจะมาแกงแค หอยขมนะคะ อันนี้เป็น น้ำพริกแกงนะคะ นะ เดี๋ยวเราให้เดือดสักพักหนึ่งนะคะ สัก30 นาทีแล้วเขาจะใส่น้ำพริกลงไป ค่ะอันนี้เป็นข้าวคั่วนะคะ เพื่อนๆนะข้าวคั่วที่เราคั่วเองนะคะ นะเป็นข้าวคั่วที่เราคั่วเองโขลกเองนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เราจะใช้ ใส่แกงแคหอยนะคะ แกงแคหอยขม ค่ะตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ ประมาณสัก30 นาทีนะคะ เราก็ จะใส่น้ำพริกแกงลงไปนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่น้ำพริกแกงลงไป เดี๋ยวจะใส่ปลาร้าด้วย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ใส่น้ำพริกลงไปแล้วนะเราใส่ปลาร้าลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆนะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แกงแคหอยขม สูตรบ้านๆนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักลงไปนะคะ ค่ะอันนี้เป็นผักที่เราจะใส่แกงแคหอยนะคะก็จะมีใบชะพลูนะคะ ผักชะอมนะคะผักนี่ใส่ได้หลายอย่างเลย บางคนก็อาจจะใส่ยอดมะระขี้นกหรือลูกมะระขี้นกก็ได้นะคะ ใส่มะเขือพวงอะไรได้หมดนะคะแต่วันนี้พี่กันตรีหาผักอะไรไม่ได้ ก็เลยใส่แค่2อย่างนะคะมันก็คือ เราก็แกงแคหอยเลยนะเพื่อนๆนะ ผักมีแค่2อย่างเองวันนี้นะคะ ใส่ได้หลายอย่างเลยนะคะแล้วแต่จะใส่ผักอะไร เท่าที่จะหาได้นะคะ ก็จะมีชะอมกับ ใบชะพลูนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ใส่ อันนี้เป็น ข้าวคั่วนะคะเพื่อนๆนะตอนนี้เราใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ ข้าวคั่วเราคั่วเองนะคะหอมหอมมากเลย แกงหอยนี่สุดยอดก็คือข้าวคั่วนะ แกงหอยขมนะคะหอมมากๆเลยเป็นข้าวคั่วที่เรา คั่วเองนะคะใช้ ข้าวสารนะคะเป็นข้าวเจ้านะคะเราคั่วเองโขลกเองนะคะ โขลกใช้ครกด้วยนะไม่ใช้เครื่องปั่นนะเพื่อนๆ หอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ได้แล้วนะคะ แกงหอย แกงแคหอยขมนะคะเพื่อนๆนะ ใส่อะไรไปหมดละอร่อยมากๆเลยกลิ่นหอมข้าวคั่วนะคะ รสเด็ดนะคะอยู่ที่ข้าวคั่วนะคะถ้าแกงหอยไม่ใส่ข้าวคั่วก็ไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปนะคะ ค่ะตอนนี้ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราใส่ผักลงไป ใส่ลงไปเลยนะคะ เป็นชะอมกับใบชะพลูนะเพื่อนๆ เดี๋ยวคนนะคะ เดี๋ยวคนแล้วก็ยกลงได้เลยเพราะว่าใบชะอมกับชะพลูเนี่ยมัน เปื่อยไวนะคะ แบบนี้เลย แกงแคหอยขม หอมชะอมนะคะ หอมใบชะพลูอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะ แกงแคหอยขมนะคะ แกงแคหอยขมสูตรบ้านๆนะคะ ที่สำคัญก็คือข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วแล้วก็ใบชะพลู แล้วก็ใบชะอมนะคะ ยอดชะอมเนาะ แต่ผักอย่างอื่นก็แล้วแต่จะหาอะไรใส่ก็ได้นะ วันนี้พี่กันตรีหาผักได้สองอย่าง เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ข้าวคั่วนะคะ ถ้าข้าวคั่วหอมก็อร่อยนะคะ วันนี้เราจะมากินแกงแคหอยขมกันค่ะเพื่อนๆ